ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง ต้องกักตัวเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อของไวรัส โควิด -19 นะครับ หลายคนอยู่บ้านพอนานเข้าก็เริ่มเครียดนะครับ หลายคนเครียดคิดว่า อยู่นานๆเข้าจะไม่มีอะไรกินให้นะครับ เพื่อแก้เครียดว่าจะไม่มีอะไรกินนะครับ เราก็ต้องมาปลูก ไอ้ของที่เราจะกินนะครับ ทีนี้พอจะปลูกเนี่ย เมื่อไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ไม่ได้มีอาชีพที่จะ ปลูกเพาะต้นไม้หรืออะไรมาก่อนเนี่ยก็เลยไม่ได้เตรียมดิน ไม่ได้เตรียมปุ๋ยอะไรต่างๆ วิธีการง่าย ๆนะครับ ที่เราจะเริ่มต้นในการปลูกต้นไม้โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาในการเตรียมมาก เอาส่วนที่ธรรมชาติเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เอามาใช้งานนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะปลูกต้นไม้นะครับ ถ้าเราใช้ดินที่ไม่ดีปลูกนะครับ เราต้องบำรุงรักษา เราต้องใส่ปุ๋ย เราต้องดูแลยุ่งยากนะครับ ถ้าเราเตรียมดินในการปลูก เริ่มต้น มีดินดีแล้วนะครับ นั่นถึงจะทำให้ต้นไม้เราเนี่ยโตง่ายขึ้น วิธีการหาดินที่ ดีนะครับ หนึ่งก็คือซื้อ มีคนเขาทำถุงเพาะขายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ซื้อให้ดูตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่หลังบ้านนะครับ เป็นพื้นที่น้ำท่วม แล้วก็มีต้นกระถินนรงกระถินเทพานะครับ โตขึ้นเองตามธรรมชาติ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ ไม่ โดนรบกวนอะไรเท่าไหร่นะครับ ซึ่งใบไม้แต่ละปีจะทับถมแล้วก็เน่าอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาคุ้ยดูนะครับ ใต้ใบไม้หนาๆพวกนี้นะครับ เราจะเจอว่า ไอ้จุดที่โดนย่อยสลายดีนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ เอาไปเพาะต้นไม้ เอาไปปลูกผัก ปลูกพืชต่างๆ เนี่ย ลองดูแล้วนะครับ โตดีมากนะครับ แล้วก็ ต้นไม้ชอบนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เราไปหาพื้นที่ใกล้บ้านเรานั่นแหละครับ ดูซิว่า ตรงไหนที่มีต้นไม้เยอะๆ แล้วก็ใบไม้หล่นทับถมกันเยอะๆ ตรงนั้นนะครับ เป็น จุดที่เหมาะที่สุดที่จะเอาดินมาปลูกต้นไม้นะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ อันนี้ผมได้ขุด มาแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ ดินบริเวณนี้นะครับ ดีกว่าดินที่เรา ซื้อตามเรือนเพาะชำต่างๆนะครับ เพราะว่าดินจุดนี้ ใบไม้ย่อยสลายมาเป็นปีแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับนี่ เราก็ไปเลือกดูนะครับ แถวบ้านเราหลังบ้านเรา เจอแล้วเราก็ขุดนะครับ ขุด เปิดกวาดใบไม้แล้วก็ขุด หาถัง หากระสอบมาใส่ แล้วก็เอาไปปลูกต้นไม้นะครับ นี่ก็ เป็นวิธีการเริ่มต้นปลูกต้นไม้ที่ง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องไป คิดให้ปวดหัววุ่นวายว่าจะเอาดินปลูกที่ไหนนะไม่มีเงินซื้อดินปลูกออกแรงนะครับ ออกแรง หาแหล่งธรรมชาติใกล้ๆบ้าน บึงก็ได้นะครับ ใต้ร่มไม้ที่มันงามๆเนี่ยนะครับ ใบมันหล่นลงมามันย่อยสลายนี่นะครับ เป็นปีแล้วนะครับ ไม่มีใครเอาไปใช้งานนะครับ เพราะว่าแต่ละคนพอคิดจะปลูกต้นไม้ก็เดินเข้าร้านเพาะชำแล้วก็ไปซื้อถุงดินเพาะมาปลูก ตัวนั้นบางทีก็ย่อยสลายยังไม่ดี แต่ตรงนี้นะครับเราเปิดใบไม้ออกปั๊บแล้วเราก็มาเจอดินนี้นะครับ นุ่มนะครับแล้วมามีกลิ่นหอมนะครับ มีกลิ่นหอมมาก ซึ่ง ผ่านการย่อยสลายเป็นปีแล้วนะครับ ตรงนี้ทั้งน้ำท่วม แล้วก็ มีจุลินทรีย์ธรรมชาติ มีพวกไส้เดือนด้วงหอยต่างๆนะครับ ย่อยสลายมาตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่เอาไปใช้งานไปปลูกได้เลย ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะครับ ขุดปั๊บใส่กระถางเอาต้นไม้ลงได้เลยนะครับ ปลูกตอนเย็นๆจะดีมาก นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะ ปลูกต้นไม้นะครับ แนะนำให้